ญาติโยมเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนชีวิตราบรื่น บางคนเจอแต่ปัญหา อาตมาว่าส่วนหนึ่งมาจากกัลยาณมิตร หรือสัตบุรุษนี่แหละ เมื่อก่อนโยมป้าข้างบ้านอาตมา แกขี้โมโห ฉุนเฉียว ด่าลูกหลานตลอดเวลา ชีวิตวุ่นวายมาก แต่พอได้ไปฟังธรรม ได้คบกับคนที่ใจเย็น มีเมตตา ชีวิตแกก็เปลี่ยนไป พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ปูติมุตเตนะมัชเฉนะ โยสังโฆ โสปิปูติวาติ ปลาเน่าตัวเดียว ย่อมทำให้ปลาทั้งข้องพลอยเน่าไปด้วยฉันใด คบคนพาลก็พาให้เราเป็นคนพาลไปด้วยฉันนั้น การได้ฟังธรรมจากสัตบุรุษเหมือนได้ยาดีมาขัดเกลาจิตใจ ให้เรามองเห็นความจริงของชีวิต เข้าใจว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เมื่อใจสงบปัญญาก็เกิด เมื่อปัญญาเกิดชีวิตก็ดีขึ้นอย่างแน่นอน ฉะนั้นวันนี้ลองสำรวจดูนะญาติโยม กำลังคบใครอยู่ กำลังฟังใครอยู่ ถ้าไม่ใช่สัตบุรุษก็ลองเปลี่ยนดูเถิด แล้วชีวิตจะพบแต่ความสุขความเจริญ ธรรมะสวัสดี